ค่ะการวิเคราะห์งานเนี่ยนะมันขึ้นอยู่กับผู้ที่ present งานหรือนำเสนองานนะคะว่าเขานำเสนองานว่าด้วยเรื่องของอะไร อย่างเช่นเขานำเสนอในเรื่องของความเชื่อท้องถิ่นอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถที่จะ present งานไปว่าความเชื่อท้องถิ่นในเรื่องของเราเนี่ยเป็นความเชื่อแบบไหน เขาเชื่อในเรื่องของอะไร และความเชื่อของเขาเนี่ยมีพัฒนาการตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยอย่างไร เพราะตรงนี้มันก็ต้องผ่านการศึกษาจากตัวของท่านด้วยเหมือนกันนะฮะหรือว่าเราสามารถที่จะสรุปแล้วก็วิเคราะห์ว่าความเชื่อท้องถิ่นที่เรา นำเสนออยู่นี้ มันเป็นความเชื่อแบบดั้งเดิมที่มีอยู่ในพื้นถิ่นของเขาอยู่แล้ว แต่เมื่อเราศึกษาลงไป เชิงลึกที่ได้จากการสัมภาษณ์ได้จากการ เข้าร่วมเราจึงเห็นได้ถึงคุณค่าว่า ประเพณีหรือความเชื่อท้องถิ่นเหล่านี้ สามารถพัฒนาให้เกิดรูปแบบที่เป็นรูปธรรมได้อย่างไร หรือสามารถมาสร้างปากท้องให้เขาได้อย่างไรหรือมาสร้างแนวทางในการพัฒนาชุมชนสังคมนั้นโดยผ่านกระบวนการ ในด้านของจารีตคำสอนอย่างนี้ค่ะเพราะความเชื่อโดยส่วนมากแล้วมันจะเป็นในเรื่องของคำสอนจารีตข้อประพฤติปฏิบัติของกลุ่มชนนั้นๆนะ ของกลุ่มชน